ก็สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตโครงสร้างตัว บิทคอยน์ กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับผมพีชจาก ipitch Studio นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็อัปเดตโครงสร้างเป็นประมาณว่า ชุดขึ้น ชุดนี้นะครับ ที่มองไว้เนี่ยก็คือ A หรือหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่านะครับ พอวันนี้มาพิจารณาดูอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับก็ มุมมองผมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกวันนะ <laughs> อันนี้ก็หนึ่งนั่นแหละนะอ่าอันนี้ลงสองนะครับ อันเนี้ยเป็นคลื่นสาม อ่าเป็นชุดยึกยืออย่างนี้นะครับ อ่าบวกลบนะครับหรือ โทษทีนะครับโอ้เละหมดแล้ว เดี๋ยวเราลบนี้ทิ้งไปก่อนนะครับโทษทีนะครับ นี้ ขึ้นไปตรงนี้นะครับเป็นชุดหนึ่งนะครับ ยึกยึกยึกตรงนี้เป็น เป็นสองลงมานี่แหละนะครับหนึ่งสอง ยึกยึกยึกอ่าตรงนี้เป็นสามนะครับยึกยึกยึกตรงนี้เป็นสี่นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปชุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นชุดคลื่นห้าทำคลื่นจบนะครับเนี่ยนะ หรือเปล่านะครับอันนี้นะก็ question อยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเพื่อนๆลองลองสังเกตดูนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นรูปแบบประมาณนี้ไหมนะครับ ซึ่ง ก็เมื่อวานนี้นะครับคือวิเคราะห์ไปเนี่ยมันก็ ตีเป้าออกมาเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูมันก็จะคล้ายๆ คล้ายๆกันนะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับเราเราตีว่าตรงเนี้ยเป็น เป็นชุดห้าคลื่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ จบห้าตรงนี้นะครับ อ่าเป็น diagonal ขึ้นไปนะครับทีนี้นะครับเราก็มาตีเป้า retracement นะครับ ว่ามัน ควรจะ retracement หล่นลงมาประมาณสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ อยู่ในโซน โซนนี้นะ โทษนะครับ ถ้า ศูนย์จุดห้า ของทั้งชุดนะครับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้นะจริงๆถ้าในกราฟของ มันแล้วแต่เว็บเทรดนะอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็แหย่ไส้ลงมานะครับก็น่าจะได้ของกันไปบ้างบางส่วนนะครับ เนี่ยแล้วก็ราคามันย่ำฐานอยู่ในโซนตรงนี้นะครับ ก็ ชุดเนี้ยมันยิงขึ้นไปเนี่ย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับก็ยังมีเป้าที่มันน่าจะลงมาได้อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับอยู่ในโซนนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ในกรอบชุดเล็กนะครับที่ผมตีเป็นเส้นสีฟ้าเส้นบางอันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามัน หลุดกรอบนี้ลงมานะครับ ก็จะมีแนวรับถัดมาเนี่ยอยู่ที่แถวประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหกพัน ส่วนส่วนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่า เฮ้ยมันมันจะเป็นออกท่าไหนนะครับ เพราะว่าตัวอย่างถ้าเราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็มีอารมณ์แบบมันตุยๆนะครับ มันแบบ มันชุดคลื่นมันเคลื่อนที่แบบแปลกๆดีนะ เดี๋ยวผมลบตัวเส้นนี้ทิ้งนะครับเนี่ยนะ คือ เออ มันมันเป็นข้อต่อวัดใจแล้วนะครับ ตรงนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กรอบเนี่ยมันจะกลายเป็นกรอบตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคนที่มองลงนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ ใกล้จะไปชนจุดที่น่าจะ short ได้นะครับเนี่ยนะ อาจจะเล่นเป็นขาหล่นลงมาตรงนี้นะครับ confirm ด้วยการหลุดตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดลงตรงนี้ลงมาก็อาจจะต้อง short ลงมานะครับ ส่วนคนที่มองเป็นขาขึ้นนะครับ accumulation zone เนี่ยจะอยู่โซนตรงนี้แหละนะครับ ก็ ราคาเนี่ยจริงๆตอนมันหล่นลงมา test ตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็มีการหดคืนกลับไปนะครับ ก็ มันก็มองได้สองด้านนะครับ เดี๋ยวคิดว่านะครับอีกไม่นานมันน่าจะลงมา test ใกล้ๆตรงนี้อีกนะครับ อีกสักหนึ่งหย่อมนะครับ ก็ เป็นจังหวะสำหรับคนที่ยิงขาขึ้นนะครับ ให้ซื้ออีกสักทีหนึ่งนะครับ ในโซนแถวๆผมว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ตัวนี้นะ น่าจะมีหลุดๆลงมาบ้างนะครับ เว้นแต่ว่าคลื่นตรงนี้มัน bullish มากนะครับ ทะลุตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะลงมาให้รับได้ทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เนี่ยถ้าถ้ามองในมุมแบบว่ามันจะขึ้นนะครับ พิจารณาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้าเนี่ยมันยังไม่ใช่จบตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคลื่นชุดแค่เป็น A B C ลงมานะครับ ตัวนี้นับเป็นสี่แล้วก็ยิงขึ้นไปอีกคลื่นนะครับ เป็นคลื่นห้า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้นะก็เป็น diagonal แบบ เออโครงสร้างภายในมันดูแบบ ค่อนข้างแน่นดีนะครับ หรือนะครับถ้าใครไม่ได้ คิดว่ามันจะเป็น diagonal นะครับ ก็มองเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นรูปแบบ คลื่นนะครับ เป็นคลื่น A นี่นะ ทั้งชุดเนี้ยเป็น A เลยนะครับ A B C ตรงนี้นะครับ เป็น A นะครับ แล้วก็ คลื่นชุดนี้นะครับ เป็นชุดจึกจึกจึกเนี่ยเป็นคลื่น B นะครับ แล้วเดี๋ยวคลื่น C เนี่ยจะยิงขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครจะนับประมาณอย่างนี้ก็คือตี ชุดนี้เลยนะครับ A B ตัวนี้นะครับ เป้าก็จะอยู่ประมาณ หกหมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะว่ามันจะไปเลยหรือเปล่านะครับ แต่ดูเช้านี้ดูแบบ มีความ bullish นะ ดู ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ มีความแบบหลังจากรูดลงมานะ ก็มีความสู้นะครับ สู้ดึงคืนนะครับ คล้ายๆจังหวะเหมือนตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะ ยิงขึ้น เอ บี ซี ขึ้นไปเนี่ย เอ บี ซี ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อหลุดแรงนะครับ รูดลงมาแรง หลังจากนั้นก็ดึงขึ้นค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ ฮึบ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  ขึ้นทุบขึ้นทุบขึ้นไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวลองลุ้นกันต่อนะครับ วันนี้มันก็มีความตุยๆอื่นๆเล็กน้อยนะครับ ในชุดคลื่นย่อยนะครับ ก็ทำเป็นกรอบสามเหลี่ยมได้ประมาณอย่างที่ผมตีไปตอนแรกนะครับ ก็เป็นชุด ชุดนี้ไม่ควรจะหลุดลงมาแล้ว ถ้าหลุดลงมาก็ อืม ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เราตี trend line ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ควรหลุดเส้นนี้นะครับ แล้วก็ เส้นยิงลงเนี่ย เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับ นี่นะ ถ้าเบรกกรอบนี้ได้ ก็น่าจะไต่ ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า ถ้าเกิดว่าเบรกลงล่างลงมา อาจจะเป็นมองลงนะครับ ไปรอเป้า ห้าหมื่นห้าพัน เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ อาจจะนับคลื่นชุด เอ บี ตรงนี้ผิดนะครับ ประมาณนี้ หรือจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเป็นรูปแบบ ชุดนี้นะครับ เป็น เอ บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะครับ ตรงนี้คือชุด เอ บี ซี Collection ที่จบแล้วนะครับ คนที่มองเป็นสาย short เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตรงเนี้ย มันไม่ควรที่จะวกคืนกลับมาแล้ว ชุดคลื่นนี้เนี่ย อาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่ามัน มันเป็นคลื่นที่พุ่งขึ้นนะครับ โดยที่มันนอกจากจะ break trend line แล้วต้อง break high ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันยังไม่มีความชัดเจนนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นรูปแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดมองในรูปแบบชุดคลื่นเนี่ย ถ้าเกิดมัน มันจะพุ่งจริงๆเนี่ย ตรงชุดนี้นะครับ มันจะต้องพุ่งจวดเลยนะครับ ตัวนี้นะ มีความแบบปูดปาดปูดปาดขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยนะครับ ไป test ตรง หกหมื่นสามพัน ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือไปแถวๆสัก หกหมื่นสองพัน ไปเลือกทางใกล้ๆโซนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ในมุมผมนะครับ มุมมองผมจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ชุด ชุดคลื่น Time Frame Day กันดีกว่านะครับ ชุด Time Frame Day นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ถ้าเกิดเช้านี้นะครับ จริงๆเหลือแค่สิบนาทีนะครับ ผมว่าปิดไม่หนีจากนี้นะครับ พอปิดอย่างนี้ เนื้อเนื้อเทียนนะครับ มันมากลืนกับแท่งก่อนหน้านะครับ ก็ ในมุมผมนะครับ ผมว่ามันน่าจะวิ่งต่อนะครับ เนี่ยนะ อาจจะมีแท่งเขียวอีกสัก สองสาม แท่งนะครับ มา มาชนตรงนี้ก่อนนะ ผมว่ามันต้องมีคนที่มาหาจังหวะ short แถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้แหละนะครับ เนี่ย ทุกครั้งนะที่มันชนเส้นแดงนะครับ มันก็จะมีแรงขายออกมานะครับ ผมว่าตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะไป test แถว หกหมื่น อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเลือกทางอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็น ท่าไหนนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากสถิตินะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีไปมง ตัวเส้นมาแล้วทีหนึ่งนะครับ เส้นนี้เนี่ยไม่แน่นะ อาจจะปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นเลยก็ได้นะครับ ก็ลองติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ <laughs> คิดว่านะ ถ้ามันมันลงจบแล้ว ถ้าถ้ามุมมองว่าคลื่นชุดนี้นะมันลงเป็นห้าคลื่นอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทงไส้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นชุด accumulate สะสมพลังนะครับ เป็นจุดที่ วัดใจนะว่าเออสะสม ได้รุนแรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันจะระเบิดขึ้นมา ชุดขึ้นลูกถัดมาเนี่ยเนี่ยมันจะมา test แถวๆสัก หกหมื่น หกหมื่นสองพัน นะครับ ถ้ามันมันวิ่งขึ้นไปได้ตรงนั้น แล้วก็ปิดเป็นแท่งเขียวอยู่แถวๆโซนตรงนี้นะครับ ก็ มันจะทำให้ Parabolic เอ เอ อาร์ ใน Time Frame Day นะครับ แปลงเป็นขาขึ้นนะครับอ่ะเราก็ค่อยมาหาจังหวะย่อตรงนี้ซื้อคืนกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดแบบน่าสนใจแล้วนะครับ ผมว่า คล้ายๆเป็นขยักตรงโซนตรงนี้แทนนะครับเนี่ย ไปไปไปมง Parabolic เอ เอ อาร์ ทำให้ Parabolic เนี่ยมาขึ้นด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีจังหวะย่อนะครับ จังหวะตรงนั้นเนี่ยเราค่อยมาตี retracement แล้วก็ หาจังหวะแบบแย่แย่ไม้ได้นะครับ ตรงนี้นะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยย่อลงมา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด โซนนี้ครับ หรือรอแท่งเทียนกลับตัวเป็นแท่งแบบพวกเนี่ยแย่เสร็จเป็นแท่งเขียวอ่ะแท่งนี้โจนะครับ โดน stop loss ไปแท่งหนึ่ง เดี๋ยวมีแท่ง doji อ่ะตามด้วยเขียวนะครับ กึ่งกึ่ง morning โซนตรงนี้นะครับ ก็ accumulate อีกทีหนึ่งก่อนจะยิงอีกหนึ่งชุดขึ้นไปนะครับ ไป test high นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆประมาณนี้แหละนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันก็เนี่ยคล้ายๆที่ผมว่าไปเนาะเนี่ยตรงนี้มันเป็น accumulate นะครับ อาจจะวิ่งยิงขึ้นมานะครับ บวกลบนะไปปิด gap นะครับ ปิด gap เอ่อ gap ใน day เนี่ยแท่งนี้ผมว่ามันไปปิดเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะ ก็เหลือแท่งนี้นะครับ แท่งนี้เนี่ยถ้า มองเป็น fair value นะครับ ก็ แถวประมาณสัก หกหมื่นสอง พัน เอ่อ หกหมื่นห้าร้อยถึง หกหมื่นสองพัน โซนโซนนี้นะครับ ก็ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ ยิงจากชุดล่างเนี้ยยิงขึ้นไปได้นะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ อันนี้คือเนี่ยถ้าถ้ามันยังลงไม่จบจริงๆนะครับ มันจะอาจจะออกมาในรูปแบบตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นไปเขียวซะเยอะเลยนะครับ เขียวเขียวทุกวันนะครับ แล้วก็มี evening star ตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็มันยิงลงแรงนะครับ ตรงนี้ก็หวั่นใจเล็กๆนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเป็น evening หรือเปล่านะครับ ตอนแรกนะ เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเกิดวันนี้ปิดเป็นแท่งแดงก็จะมองเป็น evening นะครับ ลงไปรอเป้าล่าง แต่บังเอิญวันนี้นะครับ เนี่ยอีก ห้า นาที หก นาทีนะครับ ปิดเนี่ยค่อนข้างเข้มเนื้อเทียนกลืนกันนะครับ ผมเลยว่าบวกลบมันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนพวก engulfing นะครับ ในชุดขึ้นย่อยก็เป็นชุดยิงขึ้นด้วยนะครับ ก็ยังมองอยู่ว่าตรงนี้เนี่ย โอกาสที่จะลงมาเนี่ย ผมว่าอาจจะน้อยหน่อยแล้วนะครับ อาจจะเป็น sideway up หรือไม่ก็ up แบบพุ่งๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดมุมมองว่าเป็นชุดขึ้น A B C ตรงนี้จบแล้วนะครับ อ่าโทษนะครับ ชุดขึ้นชุดนี้นะครับ เป็นมองเป็นชุด A ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ A B แล้ว C ลงมานะครับ เป็นเหมือน B เนี่ยเป็นเหมือน running flat นะครับ เป็น เป็นแบบยิงขึ้นไปในชุดแบบว่าอ่า strong B C failure นะครับเนี่ยนะ A B C อ่ะถ้าคนมองในมุมอย่างนี้นะครับ ก็คือชุดนี้เนี่ยมันจะตีเป้าประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดขึ้น หนึ่ง หรือ A นะครับ A B C ตรงนี้นะครับ ก็ไปลุ้นเป้าสูงๆนะครับ อยู่อ่ะเนี่ยหกหมื่นหนึ่งจริงๆ เป้าแม่งโคตรใกล้กันเลยนะครับ ก็คือมา test เส้นตรงนี้แหละนะครับ หรือถ้าเบรกเส้นนะครับ ก็เป็นหกหมื่น หกหมื่นสามอยู่ในโซนนี้นะครับ แล้วอาจจะพักตัวนะครับ แล้วก็หรือถ้า bullish มากนะครับ ยิงไปหกหมื่นห้าเนี่ย คือ break break ตัวก่อนหน้า break trend line ไม่พอเบรกยอดก่อนหน้า ตรงเนี้ยเป็นสัญญาณแบบ สัญญาณให้แบบย่อก็ต้องซื้อแล้วนะครับ อ่า อันนี้นะ หมดความอึนทุกชนิดนะครับ แล้วก็เราจะซื้อแบบสบายใจได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือย่อลงมา break break ขึ้นไปย่อลงมาชนเส้น trend line ก็กด buy ได้นะครับ ตรงนี้นะก็เป็นจังหวะนะครับ เดี๋ยวลองพิจารณากันดูนะครับว่าความ bullish เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้เนี่ยมันเป็นไงนะครับ แล้วก็ติดตามพวก time frame week นะครับ อีกประมาณ สอง วันนะครับ สอง วัน time frame week เนี่ยจะปิดนะครับ สมมุติว่า scenario ที่เราคุยกันเนี่ย แท่งเขียวนะครับ มันขึ้นมาเกินครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือมาปิดแถวสัก หกหมื่น นะครับ อีก สอง วันนี้นะก็ลุ้นว่าถ้าปิด หกหมื่น เนี่ยก็น่าสนใจนะว่าเฮ้ยชุดชุดนี้มันน่าจะลงจบแล้ว แล้วก็ย่อก็รับย่อก็รับประมาณนี้นะครับ มันเป็นเหมือนแท่งปิดเหมือน piercing นะครับ ก็คือมีการกลับของตัวเทรนนะครับ ก็เป็นจังหวะให้เพื่อนๆได้ทำการสะสมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ไป เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องพาลูกไปทำกิจกรรมแล้ว โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว